เอกชัยนพจินดาหรือยอโย่งได้เสียชีวิตลงแล้วด้วยอาการสงบด้วยโรคหัวใจล้มเหลว เมื่อเวลา 22 นาฬิกานายเอกชัยนพจินดาหรือที่รู้จักกันในวงการนามยอโย่งได้เสียชีวิตแล้วด้วยอาการสงบที่โรงพยาบาลเปาโลโดยก่อนหน้านี้นายเอกชัยได้ออกกำลังกายด้วยการเล่นเทนนิสที่สนามภายในสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 จนเมื่อเวลา 19:30 น.ได้เกิดอาการแน่นหน้าอกเจ้าหน้าที่ได้เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลเปาโลแต่แพทย์ไม่สามารถช่วยชีวิตได้ทันและได้เสียชีวิตด้วยอาการสงบเมื่อเวลา 21:45 น.ที่ผ่านมานายเอกชัยนพจินดาเป็นชาวกรุงเทพมหานครสมรสแล้วมีบุตรสาวหนึ่งคนเริ่มสนใจกีฬาทุกประเภทและเป็นนักกีฬารักบี้ตั้งแต่เรียนที่โรงเรียนวชิราวุธจนกระทั่งจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 8 ได้เข้าทำงานตามแนวที่ตนเองถนัดคือการเป็นนักข่าวหนังสือพิมพ์บ้านเมืองโดยใช้นามปากกาประจำตัวสมกับลักษณะของตัวเองคือยอโย่ง ต่อมาเอกชัยนพจินดา ได้ย้ายไปทำงานในเครือบริษัทสยามสปอร์ตทำงานเกี่ยวกับกีฬาฟุตบอลโดยตรงคือ Star Soccer ซึ่งที่นี่เองเอกชัยได้มีโอกาสทำงานข่าวฟุตบอลโดยเฉพาะบอลอังกฤษสะสมความรู้ด้านกีฬาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งได้รับตำแหน่งบรรณาธิการหนังสือพิมพ์สยามกีฬาในช่วงนั้นเอกชัยนพจินดาได้เข้าทำงานเป็นผู้พากย์ฟุตบอลนัดสำคัญให้กับช่อง 7 สีด้วยและโด่งดังเป็นที่รู้จักของแฟนฟุตบอลในการแข่งขันฟุตบอลโลกในปี 1986 ซึ่งเอกชัยเป็นนักพากย์ที่มีความสามารถจำชื่อนักฟุตบอลได้อย่างแม่นยำทุกทีมและมีลีลาการพากย์ที่น่าประทับใจรวมทั้งได้สอดแทรกความรู้ให้กับคนดูทำให้แฟนๆฟุตบอลถูกอกถูกใจ จนกระทั่งพุทธศักราช 2531 ในช่วงของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมที่ประเทศสเปนเอกชัยนพจินดาก็ได้รับการรับเชิญจากช่อง 7 สีให้มาร่วมงานในฐานะผู้ประกาศข่าวและผู้บรรยายข่าวกีฬารวมเวลา 9 ปีตลอดเวลา 9 ปีเอกชัยนพจินดาได้ปฏิบัติหน้าที่ในการทำงานทุกด้านไม่ว่าจะเป็นงานด้านอ่านข่าวงานภาคกีฬาหรือกระทั่งการจัดรายการโทรทัศน์และรายการวิทยุอย่างเต็มกำลังความสามารถนอกจากนี้เอกชัยนพจินดายังเป็นที่รักใคร่ของผู้ร่วมงานและผู้ที่รู้จักคุ้นเคยโดยอุปนิสัยที่เป็นกันเองอารมณ์ดีและเป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบสูงในการทำงานการจากไปของเอกชัยนพจินดาในครั้งนี้นับเป็นการสูญเสียบุคลากรที่มีค่าในวงการกีฬาซึ่งนับเป็นเรื่องน่าเศร้าของแฟนๆกีฬาลูกหนังเมืองไทย รวมทั้งพนักงานช่อง 7 สีทุกคนในการจากไปอย่างไม่มีวันกลับมาของยอโย่งเอกชัยนพจินดา